นะครับก็จะมีการซักซ้อมนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ
เรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับ และแขกผู้มีเกียรติครับ
ทำความเคารพประธานในพิธี ตรงหน้าระวัง วันทยาวุฒิ ผม นายอดินันท์กระจ่างจิต ผู้บังคับขบวนสวนสนาม ได้นำพี่น้องลูกเสือเนตรนารี จำนวน สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นาย ผู้กำกับจำนวน ห้าสิบสาม นาย เพื่อมากระทำพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของเครือข่ายชุมพลบุรีสามวันนี้พร้อมแล้วครับ เรียบอาวุธ นยาวุธ
เนื่องด้วยในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ เป็นประเทศที่สามของโลก ที่
รับการฝึกอบรมวุฒิทางลูกเสือนะครับ โดยเครือข่าย นักเรียนดวงชินโรงเรียนบ้านยางบ่ออีครับ ครับนี่ก็เป็นรายชื่อลูกเสือ ลำดับต่อไปครับนาย การโรงเรียนผู้การลูกเสือโรงเรียนบ้านกระทะ
ท่านเรียนอายุคะหนึ่งสองสามสี่
ผู้กำกับลูกเสือ ลูกเสือ ข้าสัญญาว่า
ของข้า
ด้วยเกียรติของข้า
ข้าสัญญาว่า
ข้าสัญญาว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่น
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุก
ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
คณะลูกเสือแห่งชาติ เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ทรงจัดตั้งกองลูกเสือป่าและกองลูกเสือกองแรกขึ้น เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชประสงค์อยากให้เยาวชนเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ ปลูกฝังสิ่งที่ดีงาม ให้ฝังแน่นในกระแสเลือดของเยาวชนไทย การที่พวกเราได้มาชุมนุมพร้อมกันณโรงเรียนบ้านแสนสุข เพื่อจัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ โดยให้ลูกเสือได้กล่าวคำทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามเพื่อประกาศความเป็นลูกเสืออย่างแท้จริง นับว่าเป็นการบำเพ็ญประโยชน์กตเวที ถือเป็นการบูชาอันสูงสุด แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือขอให้ลูกเสือ ได้ดูแลตนเองปฏิบัติตนตามพระบรมราโชวาทยึดมั่นในกฎระเบียบวินัยและคำปฏิญาณของลูกเสือโดยเคร่งครัด ขอขอบคุณผู้บริการกองลูกเสือ โรงเรียนบ้านแสนสุข ผู้กำกับลูกเสือรองผู้กำกับลูกเสือลูกเสือบ้านแสนสุขที่ได้กรุณาอนุเคราะห์สถานที่ในสละเข้าร่วมกิจกรรมที่มีความสำคัญในครั้งนี้
เสือองค์ ตรงหน้าระวัง ปฏิบัติ วุฒ ลูกเสือ เตรียมสวนสนาม แบก อาวุธ
ก็เป็นวงดุริยางค์นะครับของโรงเรียนบ้านบัวห้วยนะครับได้ ในวันนี้นะครับได้ ให้เกียรติจากเครือข่ายโรงเรียนจำนวนสามครับ ตามด้วยกองเกียรติยศครับจาก ผู้กำกับลูกเสือเครือข่ายโรงเรียนจำนวนสามครับตามโดย นายนิรันดร์กระจ่างจิตครับนายไพวันสังแก้ว กิติศักดิ์พินิจหมู่ณัฐพงศ์สมอริหมู่วิรวัฒน์แก้วและ แล้วก็เป็นกอง เกียรติยศนะครับของเครือข่ายจุฬาภรณ์สามนะครับตาม ผู้กำกับนลินทร์สำราญดีนะครับตามด้วยกองลูกเสือจากโรงเรียนบ้านแสนสุขครับ ผู้บริการกองลูกเสือครับนายชัยพัฒน์อุทาโยครับกองลูกเสือกองที่หนึ่งครับกองลูกเสือ สำรองครับ ผู้ถือป้ายเด็กหญิงพัฒนานันท์ศรีหาปัญญา ผู้ถือธงเด็กชายนันทวัฒน์ไกรสุข ตามด้วยกองลูกเสือโรงเรียนบ้านยะวึกปทุมราช ผู้จัดการกองลูกเสือนายนฤชิตบุญจิตผู้กำกับลูกเสือสำรองครับนายสมจิตแสงใจ รองผู้กำกับลูกเสือนางสาวณัฐพัฒน์มากมูล ตามด้วยกองลูกเสือสามัญโรงเรียนบ้านยะวึกครับ ผู้กำกับลูกเสือครับนางสาวยุพาหลวงทองรองผู้กำกับลูกเสือนางสาวศศิวมลหอมไกร ตามด้วยขบวนลูกเสือนะครับ ตามด้วยกอง ลูกเสือ สามัญจากโรงเรียนบ้าน ขี้เหล็กดอนจานนะครับผู้อำนวยการกองลูกเสือนางนงนาถเอกาผู้กำกับลูกเสือ นายสุวรรณวงศา นางสาว ลักษิกาแก้วเพชร ตามด้วยกองลูกเสือโรงเรียนบ้านแสนสุขกองลูกเสือลูกเสือสามัญ ผู้อำนวยการลูกเสือนายชัยพัฒน์อุทาโยผู้กำกับกองลูกเสือสามัญนางวิภาวรรณไกรสุข ผู้ถือธงลูกเสือสามัญเด็กชายสิทธิศักดิ์ดวงจันทร์ จำนวนกองลูกเสือนะครับหนึ่งกอง ยี่สิบเก้านายครับผู้ถือป้ายลูกเสือเด็กชายนิรชาช่างฉลาดผู้ถือธงเด็กชายพัฒนัยสุโก นำโดยกองลูกเสือโรงเรียนบ้านตั้งใจครับ ผู้อำนวยการกองลูกเสือครับ นายพงษ์เพชรดอนเหนือครับผู้กำกับลูกเสือนางวิกนาพงศ์สุรินทร์รองผู้กำกับลูกเสือนายนิติคำพานางสาว ปริยาศรีสางศรีสันงามนางสาว ชนการ จำนวนลูกเสือได้รีครับสามสิบสองนายผู้ถือป้ายเด็กชายสุรเดชแสงมณีเด็กชายชวกรโพสีครับ ตามด้วย ครับ กองลูกเสือบ้านกระทะครับผู้อำนวยการกองลูกเสือนายสนเกียรติเฟื่องผลผู้กำกับลูกเสือนายสัตยาปทินรองผู้กำกับลูกเสือ นายยุทธธรมนมณีนายวรวิทย์วลีลาจำนวนลูกเสือสี่สิบสองนายผู้ถือป้ายเด็กชายปานุพงศ์แก้วกองนอกผู้ถือธงลูกเสือ เด็กชายพงศ์สวัสดิ์วรรณวงศ์ครับ ตามด้วยกองลูกเสือโรงเรียนบ้านเมืองไผ่กระทุ่มครับ ผู้อำนวยการกองลูกเสือครับนางนัชริยาอุทธโผู้กำกับลูกเสือนางยานผลทองคำสารรองผู้กำกับลูกเสือนางสาวรัชนีมีแก้วจำนวนกองลูกเสือได้รีจำนวนหนึ่งกองครับยี่สิบสามนายผู้ถือป้าย เด็กชายณัฐพรยี่รำผู้ถือธงเด็กชายธีรยุทธ์บุญมาครับ ตามด้วยกองลูกเสือโรงเรียนสามัคคีศึกษาครับผู้อำนวยการกองลูกเสือนายวิชาวุฒิล่อสุโขผู้กำกับลูกเสือนายสุภชัยไข่นนโพรองผู้กำกับลูกเสือนางสาวน้ำค้างวรรณคำจำนวนลูกเสือหนึ่งกองยี่สิบสี่นายผู้ถือป้ายเด็กชายณัฐพงศ์หงพิลาผู้ถือธงเด็ก ตามด้วยกองลูกเสือสามัญโรงเรียนบ้านม่วงน้อย ผู้อำนวยการกองลูกเสือนายพงษ์พิษดอนเหนือ ผู้กำกับกองลูกเสือนางสาวนวทินีพ่วงมนตรีรองผู้กำกับกองลูกเสือนายวัฒการเดชบุญจำนวนลูกเสือได้รีจำนวนหนึ่งกองสิบนาย ลูกเสือผู้ถือป้าย เด็กหญิงปริยาโพสาวรกิจผู้ถือธงเด็กชายธนพัฒน์ลีไทยสงฆ์ ต่อมาด้วยกองลูกเสือสามัญโรงเรียนบ้านสายสนองครับ ผู้อำนวยการกองลูกเสือนางสุธิราเผ่าสุโขผู้กำกับกองลูกเสือนายสรายุทธดีสนิทรองผู้กำกับนางสาวกวินตรานันทิสงฆ์ และกองลูกเสือเจ็ดนาย ผู้ถือป้ายเด็กหญิงวิภาวีสุขล้ำผู้ถือธงเด็กชายพงศพัฒน์ธรรมพลเสน ตามมาด้วยกองลูกเสือโรงเรียนบ้านดอนสังผู้อำนวยการกองลูกเสือ นางสาวแสงดาว มั่นยืน ตามด้วยกองลูกเสือสามัญโรงเรียนบ้านเนียว ผู้อำนวยการกองลูกเสือนายนรชิตบุญจิต ผู้กำกับลูกเสือนางสาวปรียานุชบุญมีรองผู้กำกับลูกเสือนางสาวชมพูนาทอง จำนวนลูกเสือนารีในกองสิบนายผู้ถือป้ายเด็กชายสมิ แต่มาด้วยกองลูกเสือของเรียน บ้านบุญโส ผู้บริการกองลูกเสือนางสาวปรียานุชบุญกองผู้กำกับลูกเสือนางสาววริศนามีมาศจำนวนลูกเสือในกองยี่สิบสองนายผู้ถือป้ายเด็กชายเด็กหญิงกัญญาวีใจเป็นธรรมผู้ถือธงเด็กชายธนกร อาจบุญจร ต่อด้วยกองลูกเสือรุ่นใหญ่โรงเรียนรุ่นประจงราชวิทยา ผู้บริการกองลูกเสือนายนรชิตบุญจิต ผู้กำกับลูกเสือนายพงษ์พัฒน์งามเลิศรองผู้กำกับนางสาว นี้นะครับก็ขอบคุณนะครับผู้อำนวยการกองลูกเสือทุกกองนะครับที่ส่งกองลูกเสือนะครับมาร่วมในพิธี
เสือตรง เคารพประธานในพิธี ตรงหน้าระวัง ยา วุฒ เรียบ อาวุธ
ครับขอขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธีนะครับนาย
ระเบียบพัก
รณชิตบุญจิตนะครับประธานเครือข่ายโรงเรียนชุมชนบุรีสามนะครับที่และท่านผู้บริการกองลูกเสือผู้กำกับลูกเสือนะครับแต่ละโรงเรียนแต่ละกองลูกเสือนะครับก็เป็นที่ระลึกนะครับสำหรับใน